จากประจวบคีรีขันธ์ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปอีกจังหวัดหนึ่งนนทบุรีครับจะพาไปติดตามโครงการดีๆกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นโดยเทศบาลนครนนทบุรีครับ
นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมความรอบรู้การป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าโดยเทศบาลนครนนทบุรีจัดโครงการนี้เพื่อให้เครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนและเจ้าของสุนัขและแมวมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและยังเป็นการควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอีกทางหนึ่งด้วย นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการบรรเทาอาการปวดเข่าโดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยในชุมชนตำบลบางกระสอและตำบลสวนใหญ่โดยให้ความรู้เกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อมการออกกำลังกายที่เหมาะสมชนิดและสรรพคุณของสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้บรรเทาอาการปวดเข่าซึ่งจะทำให้เกิดความยั่งยืนในการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในชุมชน นายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีโดยมีวาระที่สำคัญอาทิรายงานการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีการพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อร่วมการพัฒนาพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีให้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่สำหรับทุกชุมชนนางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเครือข่ายคุ้มครองสังคมโดยกองสวัสดิการสังคมได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อสร้างความรักความเข้าใจความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวทั้งยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดการใช้สื่อออนไลน์ที่เหมาะสมรวมถึงยังเป็นการสร้างเครือข่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมอีกด้วยสำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรีดำเนินการดูแลรักษาและเตรียมความพร้อมเครื่องสูบน้ำและทำความสะอาดตะแกรงดักขยะซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณสถานีสูบน้ำต่างๆเพื่อความพร้อมในการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนักปิดท้ายที่เทศบาลนครนนทบุรีจัดกิจกรรมประกวดเทียนพรรษาและประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษาระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี
นี่เป็นบางกิจกรรมบางส่วนเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ที่ทางเทศบาลนครนนทบุรีเขาจัดขึ้นนะฮะโอ้เรียกว่าหลากหลายจริงๆนะ
อืม ใช่ค่ะ